อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะ ก็กราบสวัสดีสวีดัสทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับผมตามหน้าปกคลิปเลยนะทุกคนนะมารีวิว skin ใหม่นั่นเองนะครับผมว่ามันจะน่ารักแค่ไหนนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะทุกคนนะรวมถึงนะครับผมจะพาไปดูตอนที่มันใช้ skill ด้วยนะครับว่าชุดนะครับผมของมันนะครับมันจะสวยแค่ไหนละกันเนาะซึ่งต้องมีคนถามแน่นอนนะครับว่าชุดมันเปลี่ยน skill เหรอต้องพูดตรงๆนะครับว่าไม่เปลี่ยนครับผม <laughs> เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทุกคนสำหรับ skin ณตอนนี้นะครับผมที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด2ตัวละครนะครับผมก็คือนิ่งหลงหลงนะครับผมแล้วก็ไปเฉินเซียงนั่นเองนะครับผมณตอนนี้เนาะซึ่งสำหรับผมบอกตรงนะครับว่าการรีวิว skin นะครับผมถามว่ามีประโยชน์ไหมนะตอนนี้นะครับก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากมายทุกคนเพราะว่ามันเปลี่ยนแค่ชุดเฉยๆครับมันยังไม่เปลี่ยนแอนิเมชันมากมายนะครับผมแต่ถ้าเป็นคนแบบคลั่งรักนะครับผมส่วนตัวสำหรับผมนะครับก็ควรเอาอย่างยิ่งนะครับผมเพราะว่ามันน่ารักมากๆนะครับผมส่วนตัวเซิร์ฟไต้หวันผมก็มีแต่ skin แม่งไม่มีตัวไอ้ห่าเอ้ยโคตรเศร้าซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดู skin คร่าวๆกันก่อนละกันซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกแต่เราอยากทำเฉยๆครับ <laughs> ก็ดูครับผม skin มันก็จะเปลี่ยนเป็นประมาณนี้นะครับผมก็แบบว่าโชว์เรือนร่างอันเล็กน้อยของตัวละครนิ่งหลงๆแบบสวยมากๆนะครับผมแล้วก็เซ็กซี่มากๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับร่างนี้เนาะต่อไปนะครับผมตัวละครไปเฉินเซียงนะครับผม costume มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนนะบอกเลยว่าโคตรต่างกับ skin แรกนะผม skin แรกก็คือแบบโอ้โหคือ skin ที่2กับ skin แรกนี่คือต่างกันจัดๆนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยละกันเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับผมผมก็จะพาทุกคนมาเล่น arena พาทุกคนมาดูโมเดลแล้วก็พาทุกคนมาดูแอนิเมชันของ skill เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมว่าพอเปลี่ยนเสื้อ skill มันจะเป็นประมาณไหนเนาะซึ่งที่บอกไปครับผมมันไม่เปลี่ยนอะไรมากมายแล้วกันผมเปลี่ยนแค่เสื้ออย่างเดียวแล้วกันเนาะโอเคก่อนที่จะไปรับชมช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยละกันเนาะซึ่งการที่จะเปลี่ยน skill นะครับผมไปเฉินเซียงนะครับจะมีแค่ skill เดียวคือ skill วงแหวนที่4ของเขานะครับก็ต้องใส่เป็นดอกไม้เท่านั้นนะครับผมถึงจะโชว์เนาะแล้วก็นิ่งหลงๆนะครับผมต้องใส่เป็นดอกไม้นะครับผมในวงแรกนะครับแล้วก็ต้องใส่เป็นกินเลนนะครับผมในวงที่4นะครับผมถึงจะโชว์ skill เนาะถ้าเราใส่นอกเหนือจากนี้จะไม่โชว์ skill ละกันนะครับผมโอเคเราขออนุญาตปรับเป็นคูณ1พอละกันนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นจังไซนะทุกคนนะแล้วเริ่มปรับวงแหวนทุกคนไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรเริ่มปรับวงแหวนไม่เป็นไรครับผมก็ skill ไปก่อน มาผมถึงตัวละครนิ่งหลงๆไปเรียบร้อยนะครับเริ่มแรกเดี๋ยวเราขอโชว์แหวนที่1กันก่อนเลยละกันนะครับผมก็คือ skill นี้เนาะ7สมบัติว่องไวแล้วกันครับผมมาดูซิว่า skill เป็นไงครับผมปุ๊บเหมือนเดิมครับผมแต่แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าไหมครับผมก็แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะครับผมนะตอนนี้เนาะโอเคไหมอย่างที่บอกไปเลยครับไม่มีคลิปลงครับผมก็เลยมาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> หรือว่ามาขิง skin อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเหมือนมาขิง skin อะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะโอเคเดี๋ยวรอ skill ที่3ให้ดูเลยละกันครับผมไปเนี่ยผมก็จะเป็นโมเดลประมาณนี้เลยละกันครับผมเป็นการปล่อยนกไปทีนึงครับผมแล้วก็ติดเวทนาไปเป็นที่เรียบร้อยเองนะจ๊ะเห็นไหมทุกคนก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ ซึ่งก็เหมือนเป็นการที่มาป้ายยาคนนะครับผมคนดูแล้วกันนะครับว่า skin มันก็จะน่ารักอะไรประมาณนี้ละกันเนาะอาจจะไม่เปลี่ยนแอนิเมชันมากมายครับผมแต่เสื้อผ้าตัวละครครับผมคือสวยมากๆครับผมโดยเฉพาะตัวละครนิ่งหลงๆเลยนะครับผมโอ้โห น่ารักน่าชังมากๆผม skill ฟ้าผ่าไปหนึ่งทีโอ้โหแรงมากๆครับผมแล้วก็โหต่อยไปหนึ่งทีติด stun ไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับตัวละครเออหลงของเรานะครับแล้วก็เตะธรรมดาไปใส่นิ่งหลงไปเลยหนึ่งทีโอเคแล้วต่อไปครับผมมาดู skill สุดท้ายของเขานะครับก็คือ buff เดี่ยวของเขาบ้างแล้วกันเนาะ ชื่อ skill ว่า7สมบัติโจมตีนะทุกคนนะเราก็มาดูว่าผมว่าจะเป็นไงเนี่ยผมโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมเหมือนเดิมนะครับผมแต่จะได้เห็นนะครับผมชุดว่ายน้ำอันสวยสดงดงามของตัวละครนิ่งหลงหลงนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหเหมือนมาป้ายยามากกว่านะครับผม <laughs> เพราะว่า skin นะครับผมมันไม่เพิ่มอะไรอยู่แล้วทุกคนเอาตรงเลยนะครับไม่มีเพิ่มแบบว่าเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันไม่มีนะทุกคนนะไม่มีอะไรแบบนี้แน่นอนนะครับผมจะมีก็แค่ความเท่นะครับผมรวมถึงในอนาคตที่ผมเห็นนะครับผมของมานาสูของผมนะมันจะมีเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะแต่ณตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมากมายนะทุกคนนะโอเคอะไรประมาณนั้นเลยละกันครับผมซึ่งก็เหมือนเป็นคลิปที่เอามาขิงซะมากกว่าละกันนะทุกคนนะแล้วก็ พาทุกคนนะครับผมมาดู Animation Costume เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะทุกคนนะอะไรประมาณนั้นเลยละกันครับผมอาจจะไม่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิว costume คร่าวๆแล้วกันครับผมก็จะเป็นคลิปไวๆกันนิดนึงแล้วกันเนาะก็จะมีนิ่งหลงหลงนะครับผมกับตัวละครไปเฉินเซียงนะครับผมที่มาในฤดูร้อนนะครับผมโอ้โหแล้วไปทะเลกันโอ้โหชุดน่ารักจริงๆนะครับผมก็จะมาป้ายยาทุกคนนะครับผมสำหรับปาร์ตี้ summer นะทุกคนนะก็สามารถจับจองได้แล้วนะครับผมนะตอนนี้เลยนะครับผมซึ่งในคลิปสุ่มนะครับผมน่าจะลงช้ากว่าคลิปนี้แน่นอนแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็รอติดตามมาได้เลยแล้วกันครับผมว่าเราสุ่มหมดไปเท่าไหร่นะครับผมถึงจะได้อันนี้มาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะจ๊ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงนี้เลยแล้วกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้มีเพียงนี้เลยบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.